มีคนเสนอมา 40 ล้านบาทนั้น ผมเชื่อ ประเทศไทยแม่งคอร์รัปชันเป็นอันดับต้นๆของโลกนะ คุณชัยชนกพูดออกไปเพราะว่ากำลังไฟแรง แต่คุณก็ทำให้บรรดาลุงป้าน้าอาของคุณที่อยู่ในอำนาจตอนนี้โดยเฉพาะยิ่งพรรคภูมิใจไทยกัดฟันกรอด เสือกพูดออกไปตามคนไฟแรง ก็เลยอดแดกกันหมดทุกคนเลยไม่รู้จะทำยังไงต่อไปนะฮะ วันนี้ผมจะพูดถึงเรื่องของคุณชัยชนกชิดชอบ ลูกชายหัวแก้วหัวแหวนของคุณเนวินชิดชอบ ซึ่งเนวินชิดชอบคงจะปั้นลูกชายคนนี้ให้สืบทอดมรดกทางการเมืองของตัวเองต่อไป การก้าวเข้ามาสู่อำนาจของชัยชนกชิดชอบนั้น และการแสดงออกของชัยชนกชิดชอบนั้น ก็เป็นไปตามของคนวัยอายุ 35 ปี ไม่มีอะไรน่าประหลาดใจ คุณชัยชนกชิดชอบแสดงอารมณ์แล้วก็แสดงความไม่เห็นด้วยกับการที่จะให้ประเทศไทยเก็บ MOU 2543 และ 2544 เอาไว้นั้น ต้องถือว่าเป็นเครดิต ที่คุณชัยชนกสร้างไว้กับตัวเอง แล้วก็เลยเป็นผลทำให้พรรคภูมิใจไทยในยุคนั้นก็คือยุคที่ยังเป็นฝ่ายค้าน ถือโอกาสงับแสงอันนี้ไปที่เริ่มโดยคุณชัยชนกชิดชอบ แต่จริงๆแล้วเริ่มโดยอดีตสสกระบี่พรรคภูมิใจไทย คุณอนุทินชาญวีรกุลนายกรัฐมนตรีคนปัจจุบัน ก็เป็นคนถนัดมากในเรื่องของการแสวงหาแสง ถ้าแสงอันใดส่องเข้ามาแล้วเนี่ยโอกาสจะส่องเข้าหาตัวเองได้ คนคนนี้ประวัติมาตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้วไม่เคยพลาดในการกระโดดงับเลย ส่วนงับด้วยความจริงใจหรืองับเพื่อให้ทันกระแสนั้นก็เป็นเรื่องส่วนตัวของคุณอนุทินชาญวีรกุล ผมขี้เกียจไปออกความเห็น เพราะว่าผมรู้จักคนคนนี้ดีมากจนเกินไปกว่าที่ผมจะไปวิพากษ์วิจารณ์เขาคล้ายๆว่าผมชินชาซะแล้วกับพฤติกรรมของเขา แต่เอาเถอะ พอหลังจากที่ได้เป็นรัฐบาลแล้วเนี่ย ความเปลี่ยนแปลงทางการเมืองเหมือนกับคนที่ ไม่เคยรวยมาก่อนแล้วหรือเดือดร้อนเงิน เวลาจะไปกู้เงินกู้ทองเขาเนี่ยก็ยอมหมดทุกอย่าง เห็นชอบดินดีทำตาม แต่พอได้เงินได้มาเงินทองมาแล้วก็รวยแล้วเนี่ย ก็จะลืมอดีตที่ตัวเองเคยจนมาก่อน ฉันใดฉันนั้น นักการเมืองเมืองไทยก็ไม่ได้ต่างกับคนพวกนี้เลยแม้แต่นิดเดียว พอเป็นรัฐบาลแล้วเนี่ยพอก่อกลุ่มอำนาจได้แล้วแถลงนโยบายต่อรัฐสภาแล้วมองว่าอนาคตของตัวเองนั้นอยู่ได้อย่างน้อยที่สุดต้องมี 8 เดือน 4 เดือนยุบสภาแล้วอีก 4 เดือนกว่าจะเลือกตั้งใหม่เสร็จ หรือจะพลัดจะผลูอาจจะอยู่ต่อได้อีก 1 สมัยโดยที่ตอนนี้ชื่อเสียงพรรคภูมิใจไทยกลายเป็นพรรคที่หอมหวนที่ทุกคนอยากจะเข้ามาหา มีการเทสสจากพรรคโน้นพรรคนี้มา พอมีอำนาจขึ้นมาแล้วเนี่ยความที่เคยรับปากหรือความที่เคยงับแสงอะไรขึ้นมา ก็ทำให้ตัวเองนั้น อาจจะมีความไม่จริงใจกับมัน ผมเคย วิพากษ์วิจารณ์ไปแล้วว่าในการประชุมกรรมาธิการของพิจารณาของ MOU 2543 และ 2544 นั้น คุณชัยชนกละเลยไม่ไปเลยตั้ง2กรณี ตอนหลังคุณชัยชนกเข้าใจว่าก็คงจะฟังรายการผม หรือมีคนไปเล่าให้ฟังก็ตัดสินใจที่จะไปเป็นประธานต่อ คุณชัยชนกชิดชอบนั้นน่าจะเป็นการวางแผนจากคุณเนวินชิดชอบ เดิมทีจะนั่งอยู่ที่กระทรวงอวนะฮะแต่จู่ๆก็ถูกวางตำแหน่งลงที่กระทรวงดี ถ้าอยากดูรายการนี้ ไม่มีอะไรสะดุดหรือติดขัด กดไลค์กด Follow และกดแชร์ YouTube ก็เช่นกันท่านผู้ชมครับ เมื่อท่านเข้า YouTube เพื่อดู YouTube เนี่ยถ้าให้ท่านกด Subscribe แล้วกดไลค์ แล้วก็แชร์ด้วย กดกระดิ่งที่ YouTube นะฮะท่านผู้ชมครับ อย่าลืมนะครับท่านผู้ชม คุณชัยชนกอ้างว่ามีคนเสนอมา 40 ล้านบาทนั้น ผมพูดตรงๆนะครับ ผมเชื่อ แหล่งข่าวผมบอกว่านี่คือการเคาะกะลาก่อน คนที่ยื่นให้เนี่ยเป็นลูกชายของเจ้าของธุรกิจ อดีตเรือบรรทุกเรือขนย้ายและขายน้ำมันเถื่อน อยู่ในทะเลอันดามัน ซึ่งคนที่ค้าน้ำมันอยู่ไม่ว่าจะเป็นคุณพิพัฒน์ นะฮะซึ่งท่านปัจจุบันเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมก็ต้องรู้จักคนคนนี้ดีเป็นลูกชายเขา ถามว่าเป็นการเคาะกะลาก่อนหรือเปล่า มีขาใหญ่ซึ่งใหญ่กว่า แต่เผอิญโชคดีที่คุณชัยชนกเป็นคนหนุ่มไฟแรง เป็นผลงานชิ้นแรกการเป็นรัฐมนตรี ก็ผมคิดว่าสิ่งที่คุณควรจะทำคือเอาคำพูดที่คุณพูดในสภาวันนั้นเนี่ยปัดกวาดเจ้าที่กระทรวง DE ก่อนเลยครับ ชุดปฏิบัติการพิเศษป้องกันปราบปรามอาชญากรรมดิจิทัล DE รายชื่อชุดทำงานส่วนหนึ่งผมให้ลายแทงคุณไปแล้ว จากนั้นก็ไล่ตรวจสอบหาบัญชีส่วย ไล่เส้นเงิน เช็คธุรกรรมการเงินต่างๆ ไล่ให้ถึงในเครือญาติเชื่อผมสิคุณจะได้งานชิ้นโบแดงเผลอๆคุณจะได้เป็นตัวเป้งระดับบิ๊กบิ๊กซะด้วยซ้ำ ที่ผมพูดออกมาเนี่ยผมไม่ได้กล่าวหาใครนะครับ แต่ประเทศไทยแม่งคอร์รัปชันเป็นอันดับต้นๆของโลกนะ ขึ้นชื่อว่าส่วยท่านผู้ชม คิดถึงอาชีพไหน ถ้าศาสตร์กันกว้างๆก็เข้าใจได้ว่าคือข้าราชการถ้าเอาแคบลงมาหน่อย หรือถ้าจะเฉพาะเจาะจงว่ากันตรงๆ ชาวบ้านแม่งก็บอกเสียงเดียวกันว่าน่าจะเป็นตำรวจ นี่คือสิ่งที่ผมอยากจะบอกคุณชัยชนกรัฐมนตรีดีคนใหม่ ที่ก่อนหน้านี้เคยออกมาต้านบ่อนคาสิโนเอนเตอร์เทนเมนต์คอมเพล็กซ์ คุณชัยชนกพูดออกไปเพราะว่ากำลังไฟแรง 40 ล้านบาท แต่คุณก็ทำให้บรรดาลุงป้าน้าอาของคุณ ที่อยู่ในอำนาจตอนนี้โดยเฉพาะยิ่งพรรคภูมิใจไทยกัดฟันกรอด เสือกพูดออกไปตามคนไฟแดง ก็เลยอดแดกกันหมดทุกคนเลยไม่รู้จะทำยังไงต่อไปนะฮะคุณพูดเพราะคุณยังหนุ่มอาจจะหลุดปากหรือตั้งใจดีก็ตาม แต่พวกเขี้ยวลากดินเขาจะไม่พูด เพราะพูดแล้วรับเงินรับทองยาก ไม่ทราบว่าลุงป้าน้าอายคุณเขาแอบด่าคุณหรือเปล่า หรือแอบจะบอกมึงพูดไปทำไม ทีหลังมีคนเอาเงินมาให้งี้มึงมาเล่าให้ลุงฟังเล่าให้อาฟังได้ไหมเล่าให้พี่ฟังได้ไหมแล้วโยนให้พี่รับไปเดี๋ยวพี่จัดการให้เองอ่ะท่านผู้ชมครับ การปราบปรามเว็บพนันแก๊งคอลเซ็นเตอร์กระทรวง DE นั้นเป็นกุญแจสำคัญ เราอนุมานได้บอกว่ารัฐมนตรี DE คนเก่าๆทั้งคุณบีพุทธิพงศ์ปุณกัน คุณโอชัยวัฒนาคมานุสรณ์จะต้องรับรู้เรื่องนี้อยู่แล้วแต่จะรับหรือไม่รับนั้น ผมไม่มีความเห็นครับเพราะฉะนั้นแล้วนี่คือมิติที่กำลังบอกว่ากระทรวง DE ก็คือกระทรวงของการทำมาหากินอีกกระทรวงหนึ่งบนธุรกิจสีเทาและสีดำโดยใช้อำนาจที่ตัวเองมีอยู่นั้นมาสร้างเครือข่ายสร้างขั้นตอนให้ตัวเองสามารถกำกับดูแลได้ทุกขั้นตอน ช่องทางแต่ละขั้นตอนนั้นล้วนแต่ช่องทางสามารถรีดไถเงินทองได้ทั้งสิ้น